ธัญญ่ายอมรับสนิทสาวมือที่สามหนิงจินอยากเป็นสื่อกลางฝั่งนั้นอยากเคลียร์ ล่าสุดวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธัญญ่าธัญญาเรศได้ให้สัมภาษณ์ขณะเดินทางมาที่กองถ่ายละครเรื่อง ดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งที่ตนขึ้นแท่นเป็นผู้จัดละครป้ายแดงและได้เปิดเผยถึงเรื่องของหนิงปณิตาและจินธรรมวัฒนะกับประเด็นสาวมือที่สามธัญญ่าเผยอีกฝ่ายอยากขอโทษหนิง ธัญญ่าเล่าว่าได้คุยกับหนิงตอนนั้นหนิงอยู่ที่ศาลก็ได้คุยนิดนึงค่ะว่าอยู่ศาล เราก็ส่งกำลังใจไปให้ว่าสู้ๆนะก็ได้คุยกันเรื่อยๆเหมือนเราอยู่ฝ่าย support ความรู้สึกกันมากกว่า ด้วยความที่คนเจอปัญหาแบบนี้ก็คงอยากจะคุยกับคนที่เคยเจอปัญหาแบบนี้มามากกว่าว่าเรามีความคิดยังไง ก็ได้คุยกับเขาเรื่อยๆค่ะเหมือนคอยเติมพลังบวกให้เขาเพราะเราเชื่อว่าเขาเป็นผู้หญิงเก่งและเป็นแม่ที่เก่งซึ่งเขาก็จะมีมุมภายนอกที่อาจจะสตรอง แต่เขาก็มีมุมอ่อนแอของเขาเราก็พยายามให้กำลังใจ ธัญญ่าเผยว่าตอนนี้กำลังใจหนิงปณิตาดีขึ้นเหมือนเวลาเยียวยาแล้วก็มีน้องนิรินที่คอยให้กำลังใจแม่ตอนนี้หนิงกับจินก็ยังอยู่บ้านเดียวกันปัญหาก็คือปัญหาแต่เขาก็ยังเป็นพ่อแม่ของลูกอยู่ถึงเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเคลียร์กันได้ปัญหานี้ก็อาจ จะจบกันได้ก็ได้แต่อาจจะต้องรอเวลานิดนึง ธัญญ่ายอมรับว่าสนิทกับสาวมือที่สามจินหนิงเพราะเคยทำงานอยู่ที่คลินิกแต่ว่าตอนนี้ออกไปแล้ว และก็ไม่ได้เจอกันนานมากแต่ล่าสุดก็ได้มีการพูดคุยกันซึ่งตัวน้องเขาก็อยากจะขอโทษหนิง แล้วเราก็อยากจะเป็นสื่อกลางหมายถึงว่าเราก็เอาสิ่งนี้ไปพูดให้หนิงฟังและหนิงก็บอกว่าขอเวลา ก็เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างโอเคกว่านี้เพราะหนิงเองก็ไม่ใช่คนใจร้ายพูดถึงเขาเป็นคนใจอ่อนเป็นคนขี้สงสารตัวน้องเขารู้สึกผิดอยากจะขอโทษและคุยกับหนิงแต่ก็ต้องรอเวลาให้ทุกอย่างมันคลี่คลาย เพราะตัวหนิงเองเขาก็ไม่ใช่คนใจร้ายเขาก็เป็นคนที่มีเหตุผลส่วนตัวเท่าที่เราคุยเขารู้สึกผิด เขาอยากขอโทษอยากคุยกันแต่เราก็บอกว่าให้รอเวลานิดหนึ่งเพราะหนิงเองเขาก็ยังไม่พร้อมหรอก อาจจะต้องรอนิดหนึ่งให้มันสงบก่อนส่วนเรื่องว่าขอโทษแล้วจะยกฟ้องไหมนั้นธัญญ่าบอกว่าเรื่องนี้อยู่ที่ตัวหนิงปณิตาตนตอบแทนไม่ได้